อันนี้เป็นเซรั่มล้างหน้าโบฮิมะ อันนี้เป็นเซรั่ม อันนี้เป็นตัว top ตัวฮีโร่ของเราเลย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบว่าเราบอกเลยว่าเป็น seven free ตัวนี้นี่คือเป็นจริงๆ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่หลุยเขาเป็นคนคิดค้น คือเขาเป็นคนคิดค้นตัวแรก
หลุย ลุยไหนครับ
นี่
อ๋อ ขอโทษครับ
<laughs> มาดามหลุย
อันนี้เป็นเซรั่ม
อันนี้เป็นเซรั่มล้างหน้า เป็นเซรั่มล้างหน้าที่แบบว่าเวลาล้างหน้าเนี่ย ล้างเสร็จแล้วก็เราทิ้งไว้ประมาณ1 นาที แล้วมันก็จะแบบว่ามีเทคโนโลยีล้างหน้าไปในตัวเลยเป็นชื่อว่าอะคิโป แล้วตัวนี้เราล้างน้ำเย็นแค่นั้นเอง อันนี้คือแบบว่าเป็น glass skin ตัวนี้เราเปิดมาขายมาประมาณ600,000กว่าขวดแล้วอะ
ว้าว
แล้วสบู่เนี่ยเราเปิดมาไม่กี่แป๊บเดียวปีกว่า2
กลิ่นดีมาก
ปีเนี่ยเราขายไปประมาณ4 ล้านกว่าก้อนแล้วอะ
สบู่นี้ถูตัวใช่ไหมครับ
หน้าและผิวหน้าและผิวกาย
ว่าแต่หอมมากจริงนะ
คือจริงๆจะเล่าให้ฟังว่าทั้งหมดเนี่ยมาจากนี่คนนี้
หอมมากจริงกลิ่นแรงมากเออมาดามอะไรนะ
หลุย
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 เรียกหลุยหลุย
<laughs> เรียกหลุยเป็นน้องสาวน้องสาว
หลุยหลุยหลุย เอ้หลุยทำไมกลิ่นมันถึงได้แบบว่าชัดเจนขนาดเนี้ย
พี่เป๊กเอาอย่างนี้ พี่เป๊กเอานี้นะ เอานี้ พี่เป๊กจะให้เล่น
เฮ้ยมันชุ่มชื้นมากเลยนะเนี่ย
พี่เป๊กเอานี้
กลิ่นมันอะ
อันนี้นะคะคุณธัญญาถ้าเกิดใช้กับหน้านะคะ
พี่เป๊กเอานี้จุ่มเข้าไป
เมคอัพหลุดได้ไม่ง่ายมากใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ ล้างเมคอัพได้เลย
เมคอัพมันดีสำหรับเมคอัพมาก
หลุยไม่ใช่คนไทยใช่ไหม
คนไทยค่ะ
และอันนี้ล่ะสบู่
อันนี้คือมันเป็นวิปเลย
อันนี้ อันนี้ work มากนี่ทาตัวไอ้
อืม
อันนี้ใช้ face and body อันนี้คือแบบว่า
ฟองตัว
face and body เลยนะอันนี้คือแบบว่า
เฮ้ย กลิ่นดีมาก
อันนี้คือคนเป็นสิวหรือว่าคนที่เป็นแบบว่านักออกกำลังกายหรืออะไรใช้อันนี้ดีมากเลยนะ
อ้าวเชี่ยไม่ให้พี่ดม
อันนี้อ่ะลองดม พี่เป๊ก <laughs> พี่เป๊กกันถือถูสบู่ต่อจากเมียนี่ถือว่าเราเป็นแบบว่า
จะดีเหรอครับ
เราจะดีค่ะพี่
อดีตเมียค่ะ
เหมือนกันนะ อื้อหือกลิ่นมันดีมากเลยนะ
อันนี้มันเป็นกลีเซอรีนแท้100%นะ และที่สำคัญคืออันนี้เราบอกเลยว่าของเราเนี่ยคือแบบว่าราคาดีมาก
39 บาทเออไม่ใช่คือ
31 บาทต่อก้อน
31 บาทต่อก้อน
31
คือ 189 บาท
แต่ว่า เป็นแพ็คเลยใช่ไหมครับป้าตือ
ใช่ คือขาย 6 ก้อนเลยอันนี้ ขาย 6 ก้อนนะคะ คือปกติขาย 312 บาท ถ้าไปซื้อตามแบบซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศนะหมื่นกว่าสาขานี่คือ ต้องจ่าย 300 กว่าบาท
จริงเหรอ
จริง แต่วันนี้มาคือ 189 บาท
เฮ้ยอันนี้แบบว่าไม่ได้ โกหกนะคือหอมจริงนะกลิ่นมา
พี่เวลาใช้เสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จนะห้องน้ำนี่คือแบบว่าหอมอะ
ทำไมไม่ทำธงเทียนมาด้วยเลยอ่ะ
อะไรคือธงเทียน
เทียน is candle
อ๋อ
เอาคนไทยปะเนี่ย
เรียนเมืองนอก
คนไทยเรียนเมืองนอก
แบบเนี่ยกลิ่นแบบนี้ทำได้เลยนะเทียนสเปรย์
สีเขียวสีเขียวสำหรับ สิว สิวกับผื่นนะคะสีขาวสำหรับขาวแล้วก็
อ่า
อ๋อ
สีส้ม
สีนี้ไม่ได้กลิ่นเลย
แล้วก็
ค่ะ
สีส้ม
สีส้มสำหรับอยู่ในแดด
อ๋ออยู่ในแดด
คือหลุยเนี่ยจริงๆเขาแบบว่าอาชีพจริงๆเขาคือเขาทำงานก่อสร้าง
กลิ่น
ฮะ
เขาทำงานก่อสร้างเขาต้องเป็นครูก่อสร้างแล้ว
หอยนะ
ออกคุมเลยเหรอ
เขาไป เขาแพ้หน้ากากเขาคือของทุกอย่างเนี่ยทำมาเพราะตัวเขาเองทั้งนั้นเลย
เหรอคะ อ๋อ
กับลูกเขาทดลองในลูก เขาใช้ลูกเป็นคน
ค่ะ ผิวดีมากทุกคนดู
เขาใช้ลูกเขาใช้กับลูกเขาก่อนจะมาให้เพื่อนใช้
ผิวอะ โห งั้นวันนี้นะคะสบู่จะได้รับไป6ก้อนก็คือคละเลย
เฮ้ยส
ใช่ 6ก้อน
ใช่ไหมคะ
รุปสีขาวหอมสุด
ไหนขอดมหน่อย
แกะยังคะ
แกะแล้วครับ
หอม
โอเค
ดูท่าทางฉันว่านะสบู่ฉันไม่หอมแล้วล่ะฉันว่าทางนี้หอมมากกว่าแล้วล่ะ
<laughs>
อืม
อ่ะตอนนี้สบู่6ก้อนนะทุกคนฟังดีๆนะสบู่6ก้อนนี่คือสบู่เราเป็นกลีเซอรีนแท้ 100% นะคะเจ้าแรกและเจ้าเดียวในเมืองไทยนะคะที่เราบอกเลยนะคะว่าเราไม่มีแบบว่าเราไม่มี เรียกว่าสเตียรอยด์ไม่มีซิลิโคนไม่มีสารเพิ่มฟองไม่มี
วางไว้ดิวางไว้ เนี่ยวางไว้
SLS ไม่มีแบบว่าสีสังเคราะห์ไม่มีพาราเบนไม่มี
พาราเบน
mineral oil และไม่ทดลองในสัตว์นะคะของเรานี่คือแบบ
ค่ะ
ทดลองคนจริง
จริงทดลองในคนและใช้ได้ Face and Body นะคะนี้คือผิวหน้าและผิวกาย
ค่ะ
แล้วเราค้าสีได้ไหมป้าตือ
ค่าสีค่ะพี่
ค่ะพระสี6ก้อนอยู่ที่189 บาทนะแต่ไม่รู้ว่าใครได้คูปอง
ค่ะ
เฮ้ยอันนี้หอมมาก
แล้วราคาถูกกว่านี้หรือเปล่าพิมพ์กันมาบอกหน่อยนะคะ
คือปกติเวลาตือไลฟ์อะของตือลดราคาของตัวเองยัง190กว่าบาทเลย199อะแต่ว่าคือมาที่นี่อะคือราคา 189
เบลไม่มี TikTok ไม่มีอะไรให้ป้าตือหน่อยเหรอ
6 ก้อนน่ะ
อะไรนะฮะคูปองเหรอฮะ
อืม ครับ
มันได้ต่ำสุดเท่านี้ครับตอนนี้ แต่ว่าถ้าเป็นที่จะมีคูปองก็จะเป็นโปร 499 นะครับ
ค่ะ
โปร499ที่จะมีคูปองอยู่นะคะ
499 ลดเหลือ 469 ครับ ก็จะเป็นตัวบัวหิมะ แต่ว่าตัวคูปองสบู่เพื่อนๆต้องกดไปสองเซต
ตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ it's no EX
Snow Egg
อะไรนะ เซ็ตสบู่เหรอไป200บ้านแล
อัน
้ว
ว้า วขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันต่อไปนะคะตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัว hero product เลยนะตัวนี้คือเราบอกเลยว่าเราไม่เคยใช้พรีเซนเตอร์เลยนะพี่ย่าตัวนี้เนี่ยเราบอกว่าคือเป็นตัวที่เป็น
หอม
Snow Lotus อันนี้เป็น 24K มีทองคำ 24K อยู่ในนี้
ค่ะอือหือ
อันนี้เป็น cleansing serum คือ อันนี้ ใครใช้แล้วคือติด อันนี้ใช้แล้ว
อืม
ล้างและบำรุงพร้อม
ติด
ค่ะมันชุ่มชื้นมากเลยนะ
กัน
คื
เมื่อกี้
อใช้แล้วหน้าไม่เอียดใช้แล้วหน้าไม่
หอมด้วยค่ะ
เอียดอีกแล้วกูเบื่ออีกโอ้โทษครับ
เอียด
พี่มันเป็นสาบ
คืออะไรวะมีคนมาพูดว่าหน้าไม่เอียดเหรอ
ไม่ มันเอียดนี่เยอะเอียดกันเยอะมากกันตั้งแต่หัวค่ำเอียดเอียด
เฮ้ยแต่เราพูดเอียดมาตั้งแต่ต้นแล้วนะ
แล้วผมไม่รู้ว่าป้าตือ
อันนี้คุณธัญญาลองยังคะ
เมื่อกี้ลองกับมือแล้วค่ะเมื่อกี้
เอางี้อ่ะพี่เป๊กมาลองนี้อ่ะพี่เป๊กอันนี้เอานี้ไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวลองดูนะไม่ดีจริงนะเจ๊ยอมมาเป็นแบบว่าแม่บ้าน
พี่เป๊กลอง
หน้าสะอาดแล้วมีให้จิตใจสะอาดไหมคะมีให้จิตใจสะอาดด้วยไหมคะ
ที่นี่เลย นี่ ไม่ใช่ไม่ อะไรนะ อันนั้นก็นั้นเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วค่ะ
เออไม่รู้เรื่องหรอกมึงเนี่ย
อันนั้นเดี๋ยวเราต้องคุยกันนอกรอบไม่พี่เป๊กถูพี่แกผัวแกเคยอาบน้ำเปล่า
เขาอาบบ่อยเขาอาบบ่อย
เออ
ไม่ใช่พี่เป๊กเดี๋ยวกันแกจะไม่เคยเห็นน้องฉันเป็นไม่พี่เป๊กเอานี้เอาถูอย่างนี้เอาบีบ
ไปแล้ว
ก็ป้าตือถูอย่างนี้ผมก็ทำไม่ได้ดิ
แล้วทีนี้น้อง ไม่ใช่น้องก็ถูน้องถูไปเลยถูไปถูเหมือนถูสมมติว่านี่คือหน้าเราแล้วก็น้องก็ถู
แล้วเอียดยังไง
เดี๋ยวก่อนสิมันก็ต้องคอยล้างอันนี้เราทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง
คือถ้าสบู่ที่มันไม่ดีพอถูไปแล้วมันจะเอียดผิวจะเอียดจะแห้ง
หลังจากนั้นล้างน้ำ
ไม่เช็ดคางผมก่อน
เธอรู้ยังว่าใคร
สงสัยจะได้แฟนใหม่เป็นป้าตือ
คือ เขาบอกว่าจริงๆดวงฉันวันนี้เหยียบบ้านไหนบ้านนั้นนะจะติด
ค่ะ
ฉันติดเธอมานานแล้วว่าเจอโธ่
เพล
ไอสัตว์
งมึงกะให้กูแต่งเลย
ไม่ต้องล้างออกยังไงล่ะเนี่ยธัญญา
ก็ล้างเลยล้างไปอ้อนเมียอีก
ที่หลังเอากระมังใหญ่ๆมาหน่อยนะ
อันนี้คือจะบำรุงด้วยนะคะแล้วมันจะใช้เรื่องของบัวหิมะบำรุงผิวไป
โอ้โหเพลง
คือของเราเป็นเรานำเข้าบัวหิมะเยอะที่สุดใน
ด้วยนะคะ
อ๋อแล้วนี่อะไรอ่ะ
ประเทศไทย อันนี้ก็เป็น EX เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ตัวนี้นะอยากให้บอกว่าพี่เป๊กดูก่อนพี่เป๊กลองดูนะแล้วล้างเสร็จ
นี่ยังไม่ออกหมดไม่หมด
ไอ้แท็กว่าไงน้องรัก
แท็กรอยสักเธอยังอยู่นะ เลิศมากอ่ะ
แท็กดูอยู่เหรอ
สัก แท็กมันสักรอยให้ปั๊บเติมปั๊บเติมไม่เราไปเติมสีเติมปั๊บแล้วเฮงขึ้นเลยอ่ะ
อู้จริงเหรอ อ๋ออืม
ตัวนี้นะจะบอกว่าตัวนี้จริงๆแล้วบอกว่าเป็นเซเว่นฟรีซึ่งเป็นกฎเหล็กเลยอันนี้คือเป็นกฎเหล็กที่แบบว่าคือจริงๆแล้วก่อนจะออกตัวนี้นี่คือใช้เวลา4 ปีในการทำเพราะฉะนั้นตัวนี้บอกเลยนะคะว่าตัวนี้ปกติเนี่ยราคาเนี่ยคือลดแล้วว่าเหลือ
ค่ะ
1,109 180 แต่ว่าจริงๆวันนี้มา890ใครซื้อวันนี้ถูกกว่าที่ตือไลฟ์อีกอ่ะ
จ้า เลิศ เลิศ
ใช่
ค่ะเท่ากับเหลือ860 บาทจ้า
เราเป็นเจ้าเดียวที่นำเข้าบัวหิมะเยอะที่สุดในประเทศไทยและในโลกนี้เราคิดว่าเราน่าจะแบบ
อย่างนั้นเลยนะครับ
อืม
ได้แต่เราก็ยังไม่อยากพูดไง
ค่ะ
แต่อันเนี้ย
หอม
หอมมะ
เลิศ
เดี๋ยวส่งมาให้ตลอด
หอม และตัวนี้ล่ะคะป้าตือตัวนี้มีในตะกร้าด้วยไหมคะขอดูหน่อยได้ไหม
ตัวนี้ นี่คือแบบตัวนี้มีในตะกร้าตัวนี
ค่ะ
อ๋อบัวหิมะ
้เป็นบัว
ตัวนี้คือ
นี่มัน
หิมะ
อันนี้แก้อย่าง
เป็นบัวหิมะ
เป็นแบบ
อันนี้ชนจมูกชนจมูก
วิเย็นน่ะ
อันนี้เป็นแบบว่าเป็นอเนกประสงค์คือ
อ๋อแบบ
ช่วยเรื่องอะไรบ้า
อันนี้
ทาเหมือน
งคะ
คือบัวหิมะ
ยามอง
ไม่ใช่ยาหม่อง
ก็รู้แต่ว่าทาแบบว่าโดนแบบยุงกัดแมลงกัดน้ำลวก
แมลงกัดยุงกัดนะแผลไฟไหม้แผลพอง
แผลพองไฟไหม้
ทุกอย่างเลย
ผื่นไมเกรนด้วยนะคะไมเกรนแล้วเวลาเรา
ก็นวดตร
yes
ขมบ
งนี้ขมับ
หรือว่าปวดเมื่อยร่างกายเนี่ยทานได้หมดอันนี้คือสารพัดประโยชน์ตัวนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วราคาปกติเราขายอยู่
ขมับ
1,380 นะ
จ้ะ
ปุกเนี่ยเหรอ
กระปุกนี้มันเป็นเข้มข้นแต่วัน
วันนี้ เท่าไหร่วันนี้
2 กระปุกนะ 2กระปุกนะ2กระปุกคือ1388แต่วันนี้2กระปุกให้499
วู้
สองกระปุกเลย
เหลือเท่า
469
ได้ 469
ไหร่ละ
อ่ะ
469จ้าได้คูปอง
น้องๆโบ
อันนี้ใช้
ค่ะ
หิมะ
กับเด็กได้นะ
เนี่ย
ฮะ
ใช้กับเด็กใช้กับลูกได้นะคะเว
หล่อเอ้ยแต่กลิ่นสดชื่น
ไม่แต่ย่าจะบอกอะไรให้ป่ะอันนี้คือหลุยเขาทำมาเพราะลูกเขา3
ลายุงกัด
ขวบเข้ามาใช้กับลูกเขานะลูกเขาแพ้
ลูกได้ด้วย
ลูกใช้กับลูกเขาจริงๆ
เหมือนวิก
ใช่ใช่เหมือนอย่างนั้นใช่เพราะลูกเขาแพ้ไงโดนยุงกัดโดนอะไรกัดแล้วบางทีแบบน้ำมันน้ำร้อนลวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราโดนอ่ะ
ประมาณนั้น
ก็คือบัวหิมะที่เราไปเมืองจีนใช่ไหมคะแล้วเราเมื่อก่อนสมัยก่อนเราซื้อกลับมาใช่ไหมคะ
หอมอ่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือแบบนั้นแต่เราไม่มีสารเลยเราไม่มีสเตียรอยด์เราไม่มีสารอะไรเลย
มา
ไม่แต่ว่า
เซเว่นฟรีอ่ะ
เรื่องความหอมนี่นะทุกอันเนี่ยคือ รู้ได้อย่างเดียวว่า มีกลิ่นหอมมากโดยเฉพาะเนี่ย ไม่รู้ว่าไปเอาสารสกัดอะไรทำให้ความหอมมันนั้นนี่
อันนี้ดอกซากุระ
อ๋อดอกซากุระ
อันนี้ มันมีส่วนผสมที่มันเป็นแบบว่าซากุระบั
บัวญี่ปุ่น
วไอ ถั่วนัตโตะ
อุเมะ อืม
แล้วก็เป็นบอกว่าบัวญี่ปุ่นแล้วก็มีแบบว่าเป็น
อันนี้นะ
อะไรนะดอกบัวดอกกล้วยไม้
เดี๋ยวขออันนี้ยังมีตะกร้าอยู่ปะเนี่ย
มี
เฮ้ยธัญญาขายนี่หน่อยพี่ว่าอันนี้สุดตีน
ชอบใช่ไหมอันนี้ช่วยเรื่องอะไรนะคะสีขาว
อันนี้คือสีขาวช่วยให้ผิวแบบว่าผิวขาวขึ้น
ขาวกระจ่างใส
อ๋อผิวสว่างกระจ่างใสนะคะ
อันนี้อยากให้คนได้กลิ่นมากเลยอ่ะ
อันนี้มี Nano White Technology อะค่ะเพื่อทำให้ผิวขาว
สีขาวทุกคน ผิวสว่างนะจ๊ะ นี่จ้ะ
คือจริงๆตัวนี้เราบอกเลยว่าของเราเป็นเจ้าเดียวนะที่บอกได้เต็มปากว่าเราเป็นกลีเซอรีนที่มาจาก
หอม
พืชเราไม่ทดลองในสัตว์แล้วไม่มีซิลิโคนไม่มีพาราเบนไม่มีสารกันบูดไม่มีแบบสารเพิ่มฟองเลยนะย่า
ป้าตือทดลองกับพืชยังไงอ่ะทดลองกับผักบุ้งเงี้ยเหรอ
ก็ทดลอง
ไปถูผักบุ้งสะอาดตาย
ก็ไม่ทดลองในสัตว์นะทดลองในชั้นนะ
มีแผลไหมอะคะพวกพี่มีแผลไหม
แผลในใจมีปะ
มีเอาอันนี้โปะเข้าไปเลยค่ะอันนี้ต้องปั้นลูกกรกินแล้วล่ะถ้าเรื่องเนี้ย
ทำไมทียังไม่เปิดสัตว์แผลในใจเนี่ย
ไปไม่ถูก
อาปาก อาปากกิน
วันนี้วันวาเลนไทน์
นะ
<laughs> เลยลอยกระทงไปเมื่อวานวันนี้วันวาเลนไทน์ละอ่ะ
สองกระปุก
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 499นะตกกระปุกละ249 บาทปกติ2กระปุกอะคือ 1,380 แต่ไม่เคยให้ราคานะให้ราคาที่นี่นะ
ค่ะ
ตอนนี้
ได้469
อันนี้บอกก่อนนะว่าตอนเราเปิดมานะ3
469
วันนะหมดเกลี้ยงเลยแบบว่าหมื่นกระปุกนี่
คือกลิ่นดีมากอ่ะ
โบหิมะโบหิมะ
หมดเลยอะ
20,000
โบหิมะนี่คือ
20,000 กระปุก
3 วันหมด
20,000 กระปุก3 วันหมดเลย
แล้วมาขายทำไมอ่ะ
ก็อยากมาเจอน้องไง
ไม่อยากขายได้อีก
อันนี้นะโบหิมะเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าทาจริงๆเนี่ยเท่าที่พี่รู้อ่ะคือทาเวลา พองอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
เวลาน้ำร้อนลวกหรือว่าโดนน้ำมันโดนอะไรเงี้ย
แต่อันนี้เราบิดไปทาอะไรได้บ้างอ่ะ
อันนี้คือเอาง่ายๆเลยนะยุงกัดก็ทาได้แมลงสัตว์กัดต่อยทาได้นะเพราะว่าแพ้น้ำลายยุงก็ทาได้นะ
แผลน้ำลายอยู่เป็นไงอ่ะ
ยุงเวลากัดมันเป็นทิ้งน้ำลายไว้ไงแก
อ๋อ
บางคนก็แพ้ไง
หรือบางทีแพ้น้ำลายผู้หญิงอย่างเงี้ยก็ทาได้
เป็นตุกแดงๆ
ดูฟังเพลงฟังเพลง
แผลในใจ
แพ้ในใจ
แผลในใจโอเคทาแผลในใจได้โอเคจบ
สบู่เอางี้ดีกว่า
ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อก็ทาได้เนี่ย
เออมันเขาไม่ดี
ชอบอ่ะชอบกลิ่นอันนี้มากเลยอ่ะบัวหิมะ
ยากกินอันนี้ดีมาก
พี่ชอบกลิ่นอันนี้มากเลย
แก้เวียนหัวเนาะ
ไม่จะเล่าให้ฟังนะว่าอะไรเปล่าคืออันนี้เกิดจากอะไรเปล่าตอนเป็นเด็กเขาหน้าเขาไปโดนกำแพงและหน้าเขาแบบเวอะเลยอะ
ไปโดนกำแพงโดนยังไงอะคะ
หลุยไปปีนเหมือนชั้นสองอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลุยก็ตกจากชั้นสองเป็นชั้นหนึ่งแล้วก็หน้าหลุยอะไปไถ
ว้าย หน้าครูด
ไปคูดกับ sandstone
แล้วอาม่าเอา อาม่า
แล้วตอนนั้นอาม่าอยู่
ว้าย
โหตกเลยบวยมัช
เมืองนอกแล้วอาม่า เอาอันเนี้ย
บัวหิมะ
มาทา
หลุยเอ๊ะหลุยบอก
หลุย
หลุย
อืม
หรือพี่จะเรียกหนูหลุยก็ได้พี่
ทำไม
ทำไมพี่เป๊กว่าไง
242หู
เออ สบู่เนี่ย ติดใจอยู่
80 กรัม
มันหอมมาจากอะไรนะ
ดอก
มันหอม
ดอกซากุระ
ซากุระ
ซากุระ
เฮ้ยอันนี้น่าทำ
บัวญี่ปุ่น
ส่วนนัตโตะสาหร่ายวากาเมะแล้วก็อันนี้กล้วยไม้แล้วก็ดอกบัว
ไปทำอันนี้ถ้าเกิดว่าปักแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สายเทียนอะ จุดแล้วแม่งได้ป่าวะ
ฮะ
อันนี้และกลิ่นติดตัวนานมากเลยนะคะ
อยากทำเป็นเทียนหอม
6 ชั่วโมง
เวลาอาบ
ทำไมไม่ทำเป็น
อยากได้เป็นเทียนหอม
เทียนหอมหรือไม่ก็สปรัชอะไรเงี้ย แบบฉีดตัว
ฉีดตัว ฉีดตัวชอบกลิ่น
อุ้ยเคิมเลยเนี่ยเคิม
เคลิ้มไปกับสบู่
เอ้ยโอ้โห
เคิร์มสบู่ดีกว่าเคิร์มอย่างอื่น
เอ้ยอันนี้จริงนะอันนี้จริงนะคือใครซื้อไปแล้วดมแล้วบอกถ้าไม่หอมแบบที่พูดนะ
แต่อันนี้คือจริงๆใช้ได้ตั้งแต่เด็กเลยนะเพราะว่าจริงๆของทั้งหมดเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าหลุยเขาทำมาเพราะว่าลูกเขาทำมาเพื่อลูกเขาจริงๆ
ค่ะ
คือเขาใช้ลูกเขาเป็นแบบว่าเป็นคนเทสทุกอย่างเลยคืออย่างตัวนี้ตัวกระปุกเนี่ยที่พี่ย่าถือเนี่ยลูกเขา3
ค่ะ
ขวบใช้ได้3 ขวบใช้ได้แล้วก็บ้านแบบว่าบ้านไหนมีผู้
ลูกก็ปวดหัวเหรอ
ลูกไม่ปวดหัวลูกเขาแบบว่าโดน
แมลงสัตว์กัดต่อย
หลุยต้องเอารูปให้ดูอ่ะลูกเขาแพ้ยุงกัดอ่ะ
มือถืออยู่กับฟิล์ม
อ๋อ
คือแบบว่าแพ้ยุงแล้วทีนี้เอานี่ทาไงทามันก็หาย
แพ้อยู่ ไปดูซิ
คือลูกใช้ได้ทุกคนนะคะลูกคนโตหลุย 16 ขวบเวลาเขาไปสปอร์ต
โอ้โห นี่สบู่น่าจะไปเยอะมากเนี่ย
สบู่400บ้าน
นี่เหรอ
อย่าลืมยืนยันออเดอร์กันด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวไม่ได้ราคานี้
นี่อันนี้ยืนยันยังเนี่ย
ไว้ขอบคุณค่
หู
ไอ้ 413อันนี้มันไม่มียืนยันแล้วมันกด
ะ
400บ้านยืนยันแล้ว
เข้าไปยังไง
นี่นะไม่รู้มองเห็นไหม
400 กว่ายัง มา
นี่คือลูกโดน
อุ้ยนี่แผลเวอร์เลย
อุ้ยแพ้อย่างนี้เลยเหรออุ้ยแสบ
แพ้อย่างนี้เลยแล้วเนี่ยใช้ทา
ว้ายสงสาร
แพ้อย่างนี้เลยอ่ะแล้วทาปั๊บเนี่ยแล้วอันนี้ before นะเดี๋ยวย่าเดี๋ยวให้ดูนะอีกเนี่ย
before นะเดี๋ยวเลยให้
อีกวันอีก
เดี๋ยวก็ความพูด before
อ๋อเหรอ
โอ้โอ้
ใช่
โอเค
โอเคอ่ะพูดว่าอะไรอ่ะ
เราพกไว้อะฉุกเฉินอันนี้ได้หมด
คือใช้แล้ว
ใช้นี้
และอันนี้เขาใช้ไปอะค่ะ
อ่ะทาปั๊บแล้วเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเว้นระยะก่อน
เขา
อ่ะโอเค ได้ค่ะ
คือจริงๆวันนี้เรามี3 อย่างนะอันหนึ่งก็คือว่าสบู่เนี่ย6
อ๋อ
ก้อนเนี่ย
อันนี้ไม่ได้พูดเลย
อันนี้คือตัวนี้ไงพี่ตัวนี้คือตัวนี้
พูดไปแล้วก็ถูมือพี่ไปเมื่อกี้ใน
สบู่6 ก้อนนะ80 กรัมนะก้อนหนึ่งนะก้อนสบู่ที่พี่ชอบนี่แหละคือตัวนี้จริงๆเป็นแบบคละสี6
ครับ
ก้อนเวลาเราไปซื้อตามห้างสรรพสินค้านี่ไม่ได้ราคานี้นะเพราะเราต้อง
มีกลิ่นไหนบ้างนะ
มีส
สีส้ม
ส้มสีขาวแล้วก็สีเขียว
Extreme White
ค่ะ
ห้ามพูดห้ามพูด
Extreme White นี่
ไว้
ภาษาอังกฤษ White
นั่นแหละนั่นแหละ
What the fuck
เขาพูด อันนี้พูดไม่ได้ละ
บัวหิมะไป100 บ้านแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ และตัวนี้นะตัวนี้เราบอกก่อนนะตัวนี้เรา
อ๋อเราลืมพูดแพ็กกดทับ
ไบรท์มีนเหรอ
อันนี้เวลาใครที่แบบว่าผู้ใหญ่ที่แบบว่ามีแผลกดทับที่อยู่บนเตียงอ่ะ
แพ็กกดทับ
ติด
อันนี้ทาได้เลยค่ะ
ต้องเตรียมให้พี่เป๊กแล้วล่ะ
อ้าวเฮีย
ทำไมอ่ะ
จะติดเตียงแล้ว
<laughs> ติดเตียงอ้าวไม่ได้ติดเตียงเนี่ยได้ข่าวว่าติดเมีย
คนไหนคะ
คนนี้
คนนี้อดีตค่ะ
อย่ามา
อดีตค่ะ
สบู่
อ่ะพี่เราฟอกสบู่กัน
อ่ะ
ว้า
ตอน
ไม่ขอร้องเลยไปลองถ้าไม่หอมให้กระทืบเอ้ยผิดปะวะผิดนะใช่
คูปอง4 ทุ่มเข้าครับตอนนี้เหลือ424 บาท
424 บา
สบู่อ่ะ
ท